เปิดตัวมาแล้วนะครับใหม่เอี่ยมอ่องเลยกับ All New Toyota Yaris ATIV HEV นั่นเองในปีโมเดล 2025 นี้ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดนั่นเอง รับรองว่าขับประหยัดแต่ยังคงในเรื่องของสมรรถนะที่ดีเหมือนเดิม การตอบสนองที่ดีเยี่ยมของระบบไฮบริดของ Toyota เป็นที่ 1 และมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน ที่เด็ด Toyota Yaris ATIV Hybrid รุ่นนี้นั่นก็คือรุ่นของ GR Sport มีการปรับจูนในเรื่องของช่วงล่างให้ขับขี่แนวสปอร์ตขึ้น มาพร้อมกับล้ออัลลอย 17 นิ้วกับกระจังหน้าแบบ GR กระจกมองข้างสีดำ พร้อมกับชุด Aero Package รับรองว่าภายในเนี่ยออกแบบจัดเต็ม เช่นเบาะหนังกลับพร้อมกับโลโก้ GR มาพร้อมกับลำโพง Pioneer ที่แม่งโคตรแน่น เอาจริงๆก็คือ Toyota เขาใส่มาให้ครบหมดอ่ะ เป็นแบบรถเล็กแต่ใส่ feel ความสปอร์ตเข้าไป ครบพร้อมทุกอย่างหมดเลยในรถคันนี้ที่ออกแบบมาใหม่เอี่ยมอ่องเลยสำหรับตัวเครื่องแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบ ต้องลองนะครับพลาดไม่ได้ แล้วมาเจอกันนะครับงาน Test Drive 5-7 กันยายนนี้นะ ที่โตโยต้านครพิงค์ได้ทั้ง 3 สาขาเลย รับรองว่าไม่มีกั๊กแน่นอนสำหรับโตโยต้านครพิงค์นะครับ อย่าลืมนะ มาแล้วเจอกันนะครับ